ครับชาวอีสานของเรานี่ก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับ มักจะ คละเคล้าไปด้วยกลิ่นอายของเอ่อท้องถิ่นอีสานนะครับ อย่างเช่นเสียงพิณเสียงแคน เสียงหมอลำอะไรประมาณนี้ก็ จะมีลักษณะร่วมกันกับพี่น้องทางฝั่งโขงทางด้าน ฝั่งซ้ายนะครับและก็ถ้าหากศึกษาประวัติศาสตร์ย้อนหลังกันไป ก็จะมีความสัมพันธ์กันมายาวนานเลยทีเดียว ถ้าจะว่าไปเลือดเราชิดทางทางฝั่ง ฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงด้วยซ้ำไปนะครับ ชาวอีสานของเรา แต่ก็มาอยู่ทางนี้นานก็เป็นคนทางนี้ไปนะครับ อยู่ฝั่งขวาแม่น้ำโขงอยู่ฝั่งไทย แต่ก็ ก็คงไม่ลืมกันนะครับ แม่น้ำโขงนี่ก็เป็นสายสัมพันธ์ ที่เชื่อมความ มีชีวิต ร่วมกันมาตั้งแต่บรรพกาลตั้งแต่โบราณนะครับ เขาเชื่อมกันมาตั้งแต่โน้นตอนใต้ของประเทศจีน จนกระทั่งแยกเป็นลาวเป็นไทยนะครับ บรรพบุรุษร่วมกันก็ว่าได้นะครับ โดยเฉพาะ ที่เรียกว่าไทยน้อยเนี่ยนะครับ ลาวกับไทยเนี่ยบรรพบุรุษร่วมกัน และก็ชิดยิ่งกว่านั้นก็คือกลุ่มที่ อยู่ภาคอีสานและก็ภาคเหนือและก็ ลาว อันนี้ กินข้าวเหนียวเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ว่าทำคำพูดคำจา ประเพณีท้องถิ่นก็จะเหมือนกันมาก อีกอย่างหนึ่งก็คือ ผูกพันกับแม่น้ำโขงนะครับ ผูกพันกับพญานาค ผูกพันกับเสียงพิณเสียงแคน ก็จะนำเสนอบทกวี อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ชื่อว่า เสียงครวญจากหนุ่มลุ่มน้ำโขง หนุ่มลำโขงเป่าแคนแตรแล่นแตร เฝ้าเบิ่งมองชะแง แลเดือนฉาย ลำพึงกับใจเหงาเศร้าเดียวดาย เป็นพยานเถิดเดือนหงายเธอเปลี่ยนไป นั่งคุยกับเดือนหงายริมฝั่งโขง ใจวิเวกเหวงโหวงไม่โปร่งใส คึดอำลำนำสาวเจ้าผู้อยู่ไกล โอ้ละหนอหัวใจ ใยคลอนแคลน เป็นตำนานแห่งฝันจันทร์และดาว ระหว่างเราหนุ่มสาวรักหวงแหน กาลเวลาเปลี่ยนจากเพื่อนเลื่อนเป็นแฟน ยินยอมรักหนักแน่นมาแรมปี แม้ตัวไกลใจใกล้ไม่เปลี่ยนผัน จะซื่อสัตย์ต่อกันไม่นายหนี จำสัญญาให้ไว้ได้ไหมคนดี หล่อเลี้ยงสานชีวีทุกเช้าเย็น แตรแล่นแตรเสียงแคนแปรแปลกแปร่ง เหตุผลขัดแย้งภายในใจรู้เห็น มีความหมายคล้ายคนเป่าแคนไม่เป็น ลมปราณสั่นซ่านเซ็นไปถึงทรวง จึงหักห้ามหัวใจไม่ให้รัก ลมเพชรหึงพัดหนักด้วยแหนหวง ไม่โทษใครว่าเป็นคนหลอกลวง ซ่อนความเจ็บลึกในห้วงดวงฤทัย สะพายแคนหันหลังจากฝั่งโขง กระแสจิตหยุดเชื่อมโยงเถิดได้ไหม ไม่รู้จักกันและไม่เคยรักใคร เดือนดาวเหินห่างไกลไร้ผูกพัน